ลอง
ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
ช่วยกันร้อง
รักสมัคร คีไทยรักสงบ แต่ที่รบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สลาเลือด
เนี่ยเดี๋ยวมาหาแล้วเนี่ย
มันล้ำกันนี่
โอ้ไอ้นี่เนี่ยมันแบบนี้เนาะเนี่ยเอามันนักเลยเอามัน
ตอนนี้นะครับ
บ้ากับชิบหาย
ไปถึงไหนแล้วครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวหูอ่ะ
เกือบจะถึงค่ายแล้วนะครับ โอเคครับ
เราเดินไปใช่ไหม
แค่จะไปซื้อขนม เขาเดินเข้าไปน่ะ
ดอยปูนเอาไปเลยแก
อ่ะวางก่อนอ่ะถ้าครูเป่ายาวหนึ่งข้างคืออย่างยาวเลยหยุด ถ้าเป่าสั้นสามยาวหนึ่ง
หน้า
ถ้าเป่าสั้นรัวๆ
รัวคน
นะ ต่อไปนี่อย่างไรเดินเป็นแถวเป็นหมูนะครับ สมมตินอกในหมูเนี่ยพิษอ่ะจะทำหมูนะระบบหมู วันจันทร์ขามเขายัง อาวุธเออเอาเราจะได้ต่อหนูเดินออกมา แหมมาแหม เอา
กลุ่มสามสี่พร้อมที่จะรับการฝึกแล้วครับ
เดี๋ยวได้ตีลังกาลง จินตนาการภาพไว้ เฮ้ยบูจำ
น้ำหมดไปเติมไหน
มาไปเลย แต่เจ้านี่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเต้นอะไรเนี่ย เล็กเก้แล้วไอ้กาโว่มันเต้นยังไงกาโว่กาโว่น่ะ